แก่ครับ อื้อหือ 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 น่ากินมากครับ
เอาเลยเสิร์ฟไปอีกเลย ให้แม่เฮ็ดก๋วยจั๊บต่อ
เห็นน้อยๆก็น่ากินมากเลย
บ่ไรขายไปนอนมื้ออื่นก่อนมัน มานอนนำเฮามันนั่นคนเพิ่นสิ บ่กล้ามากินนำเฮา ไอ้หมูยอเอายังสิเข้ามาเฮียๆอีกเอาคันไปนอนใต้ท้องรถไปเป็นเอา ขอบคุณ
จริง
เอาแตกบ่ไข่หรือสิเอาแบบ
เอาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องสุกมากด้วยนะครับผม ไม่ต้องเอาแตก โอ้โหน่ากินมากครับผมยอด เราชิมเลยครับผม มีพริกเผาแบบนี้ด้วย แม่เพิ่นอาจจะเฮ็ดเองครับ แต่ต้องผสมของเขาเจ้ามันแซ่บ
ครบเอามาใส่ไหนก็ได้
โอ้โหจับมาแล้วครับ เดี๋ยวขอชิมตับก่อน จับต้องนัวน้ำต้มกระดูกด้วยครับยังแซ่บ อืม คือจั่งซุปผักเลยหอมแบบผักจั่งซี้ครับสดชื่นดีมากเลย แซ่บมาก อ่าลูกดิ้น โอ้โหสุดยอดมาก อย่างละช้อนครับผม เริ่มอีก
หน่อยจอยเนาะ จ้ะ ปิดลิฟต์อยู่ มันมี เป็นยังไงวะ
โอ้โหเข้มข้น ไข่เราอยู่ในนะโอ้โหไข่แตกซ้ำครับดังสิอะไรแห้งแซ่บ อื้อหือ เข้มข้นอีก เดี๋ยวครับประเทศนี้ เนื้อเปื่อยด้วย ไงนะครับผม เส้นตั้งแบบได้ที่เลย ว้าวโอ้ย ว้าวมากครับ ชอบมากครับ
โอ้ย ถ้าได้ก็หาแม่ว่าว่าหัน สี่สิบเจ็ดบาทป่ะโอ้แปดสิบเจ็ดบาท
จับพิเศษพริกเผาครับผม
แปดสิบเจ็ด
ว้าว น้ำตาไหลเลย
แปดสิบเก้า
ลวกลิ้น
เก้าสิบ หนึ่งร้อย
จับมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล เดี๋ยวผัดสดหมูเด้ง เบิดเลยอยู่ในหมูเด้ง หมูเด้งที่อยู่สวนสัตว์เขาเขียวไหมครับนี่ร่วงร่วง อื้อหือ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ หมูเด้ง สุดยอด ลืมก๋วยเตี๋ยวไปเลยไหม มาเดี๋ยวทำสูตรใหม่ครับ จับผสมก๋วยเตี๋ยว
หันแล้วเว้ยว่าท่านหอดด้วย
เนื้อมา
ล้างน้ำแล้ว
ตักน้ำลวด เราเสียนลวกลิ้นเลยด้วยครับนี้ หืมแห่งแสบ แสบมากเลย จับสมเตี๋ยวนี่ เลยฟิวลวกลิ้น สูตรกากหมูครับผม แซ่บมากกรอบ กรอบปุดๆ กับแตงแก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งแซ่บครับผมแซ่บทุกอันเลย ใช้เท้าด้วย กรอบหอม แต่กากหมูครับแบบ แซ่บมากครับจิ้มไหมครับ จิ้มหมาล่าไหม
บ่กลับจะโต ตายแล้วบ่ยังเสีย เล่นหลายกูบ่กลับมา อันนี้ใจบ่กล้าเนาะ
ให้น้องซิมด้วย ไม่เอาบ่ จะทำเป็นเส้นยาวเลยด้วยนี่
กินน้อยๆบ่ ไม่น้อยบ่ เดี๋ยว
กับหมาล่า
ไปหาหมอ
หืม
แม่มันเสื่อน หยังหรอ แม่แท็กซี่อัน
มั่วไปเลย หอมหมาล่ามาก
กินไง ผู้ใหญ่ถามหาน้ำไปใส่นี่เครื่องนึง โอ้ยบ่เห็นแล้วเนาะ แค่มันรักกินเครื่องนึงมันผสมกับแป๊บซี่ไหม เออ
แซ่บครับ
แล้วบาทละนั่น
จับ
นอนนี่นะนี่มันนอนมันบ่ตั้งกันเลย เหนื่อยแล้วมันนอน ลูกละ
แซ่บมากครับ
เอาจะหลับใส่กัน
โอ้ยจะพวกว่ากินไก่ครับว่า
บอกไก่ครับ ใกล้ๆกันเอง แตงแก่แตงร้านมาเพิ่น แซ่บมากก๋วยจั๊บครับผม สองถ้วยอิ่มเลย นะครับ เนื้อ จิ้มแบบ อย่างพี่เจียกินเบิร์ดครับ โหดีไปนะครับ มีน้ำปั่นด้วยนะครับผม ชาไทยก็มีเจอมักชานี่แล้ว หอมดี ชาจีน